สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอเขาค้อนะครับ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับที่ตั้งที่ว่าการอำเภอเขาค้อ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ รหัสไปรษณีย์ หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ เราก็เริ่มเดินทางนะครับจากทางหลวง หมายเลขสิบสองนะครับทางหลวงหมายเลขสิบสอง เดินทางมาจากทางอำเภอ วังทองนะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอเขาค้อนะครับ ข้างหน้าก็คืออำเภอเขาค้อ ผมจะพาผ่านบริเวณ อำเภอเขาค้อนะครับที่ติดอยู่กับ บริเวณทางหลวงหมายเลขสิบสองนี่ครับ เราก็จะเดินทางผ่านไปจาก อำเภอเขาค้อนะครับมุ่งหน้าไปทาง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราเข้าไปชมบรรยากาศของ อำเภอเขาค้อกัน นะครับ สำหรับอำเภอเขาค้อนะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอเขาค้อ อำเภอเขาค้อก็ตั้งอยู่ทางตอน บนของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอ ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และอำเภอหล่มเก่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอหล่มสัก และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีแม่น้ำเข็กเป็นแนวแบ่งเขต ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอนครไทย มีลำน้ำเข็กน้อยเป็นเส้นแบ่งเขต อำเภอเนินมะปรางและอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอเขาค้อ แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น เจ็ดตำบลเจ็ดสิบสองหมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง ตำบลเขาค้อมีสิบสี่หมู่บ้าน สอง ตำบลแคมสน มีสิบสี่หมู่บ้าน สาม ตำบลทุ่งสมอ มีสิบสี่หมู่บ้าน สี่ ตำบลริมสีม่วงมีหกหมู่บ้าน ห้า ตำบล สะเดาะพงมีห้าหมู่บ้าน หก ตำบลหนองแม่แม่นามีสิบหมู่บ้าน เจ็ด ตำบลเข็กน้อยมีสิบสองหมู่บ้าน สำหรับการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอเขาค้อก็ประกอบด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ห้าแห่ง ก็ได้แก่ หนึ่ง เทศบาลตำบลแคมสน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลแคมสน ทั้งตำบล สอง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมอ ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลทุ่งสมอทั้งตำบล สาม องค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อ ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเขาค้อ ตำบลริมสีม่วง และตำบลสะเดาะพงทั้งตำบล สี่ ตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล หนองแม่นา ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหนองแม่นาทั้งตำบล ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย ก็ครอบคลุมพื้นที่ ตำบลเข็กน้อยทั้งตำบล เราก็เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เข้าเขตอำเภอ เขาค้อแล้วนะครับ เนี่ยครับบริเวณอำเภอเขาค้อนะครับ ที่ทางหลวงตัดผ่านนะครับ ที่ทางหลวงหมายเลข สิบสองตัดผ่านนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองก็คือทางหลวงสายสะพานมิตรภาพ ที่อำเภอแม่สอดนะครับ เขตแดนไทยพม่า ไปถึง มุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหาร เป็นทางหลวงแผ่นดินสายรองประธาน ที่เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ที่เชื่อมระหว่าง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทย สายทางเริ่มต้นที่สะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และไปสิ้นสุดที่อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร มีระยะทาง ตลอดทั้งสาย รวม เจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดสามเก้าหนึ่ง กิโลเมตร อีกทั้งเป็น รัฐบาลยัง มีแผนให้เป็นหนึ่งในถนนสายเศรษฐกิจ ตะวันออกตะวันตกนะครับ ที่เชื่อมระหว่าง เมืองเมาะลำเลิงประเทศพม่า และเมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ พูดง่ายๆก็คือจากพม่าถึงเวียดนามเลยนะครับ นอกจากนี้เส้นทางหลวงแผ่นดินสายนี้ก็ยังถือเป็น ทางหลวงสายเอเชีย นะครับ ทางหลวงเอเชียสายสิบหกนะครับ นะครับ บริเวณ พื้นที่ที่เราอยู่ก็คือ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเขาค้อนะครับซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองไทยนะครับเป็น มีสถานที่ท่องเที่ยว มากมายนะครับที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่คน นักท่องเที่ยวนะครับนิยมมาท่องเที่ยวกัน ช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ที่เที่ยวก็มากมายที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่ถ่ายภาพนะครับก็มีอยู่หลายที่นะครับ อย่างเช่นทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับใครมาก็จะมา ที่จุดเช็คอินที่ทุ่งกังหันลมที่เขาค้อนะครับ เป็นจุดเช็คอิน ที่ต้องแวะนะครับเมื่อมาเที่ยวเขาค้อ กังหันลมสีขาวขนาดใหญ่ มีจำนวน ยี่สิบสี่ ต้นนะครับที่มองเห็นได้แต่ไกล เรียงรายอยู่บนเนินเขาหมุนไปตามสายลมนะครับทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมมา ชมบรรยากาศมาเช็คอินมาถ่ายภาพนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนนิยมกันนิยมมากันนะครับ และก็จะมีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เป็นวัดพระธาตุ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ในหมู่บ้าน ทางแดงนะครับตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ก่อนก็เป็นสถานที่ ทำ ที่ธรรมชาตินะครับที่งดงามมีธรรมชาติเป็นภูเขาสูงใหญ่ ซ้อนกันเป็นทิวเขา เรียงรายโอบล้อมบริเวณ ศาลาปฏิบัติธรรม บนยอดเขาสูงตระหง่าน มีถ้ำอยู่บนปลายยอด ซึ่งมีชาวบ้านทางแดงหลายคน เห็นลูกแก้วลอยเหนือฟ้า และลับหายไปในถ้ำบนยอดผา ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาและถือว่าเป็นสถานที่มงคล มีความศักดิ์สิทธิ์ และเรียกตามกันมาว่าผาซ่อนแก้วนะครับ ถูกสร้างขึ้นเป็นวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นะครับสำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็เชิญมานะครับเชิญมาท่องเที่ยวกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่นะครับ ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาโต้ลมหนาว มาดูหมอก และก็จะมีจุดชมวิว ทะเลหมอกอำเภอเขาค้อ ถือเป็นจุดชมวิวที่ต้องแวะ ตั้งอยู่บนถนนสาย สองหนึ่งเก้า เหนืออ่างเก็บน้ำรัตนัย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานสาธารณสุข อำเภอเขาค้อ ใกล้กับชุมสายโทรศัพท์ สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ในตอนเช้า หมอกสีขาวคละคลุ้ง เป็นภาพที่สวยงาม ตามถนนเต็มไปด้วย ร้านค้าของชาวบ้าน มีทั้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผักผลไม้ ผลไม้เมืองหนาว ของฝาก ของทานเล่นพวกนี้นะครับ ก็สถานที่สวยงามนะครับ จุดชมวิว ทะเลหมอกอำเภอเขาค้อ แล้วก็จะมีพระตำหนักเขาค้อนะครับ ที่บริเวณสวยงามนะครับ พระตำหนักเขาค้อก็ตั้งอยู่ที่เขาย่านะครับ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และก็จะมีร้านกาแฟนะครับ รูทสิบสอง ก็ตั้งอยู่ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ที่ตำบลแคมป์สนนะครับ ก็แวะทานกาแฟนะครับ สถานที่เช็คอินสวยงามด้วยนะครับ มองเห็นทัศนียภาพสวยงาม ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ